คุณผู้หญิงเขา นี่
เสียงอะไรอ่ะ พี่โอเหรอ พี่โอ หรือว่า คุณหมอ คุณหมอเหรอคะ
พี่เองจิ๊บ พอดีพี่มาหาอะไรกินในตู้เย็นอ่ะ
อ๋อ
เออแล้วจิ๊บหิวหรือยัง
ยังไม่หิวหรอกค่ะ
อ่ะ โอเค เดี๋ยวพี่พาจิ๊บไปสูดอากาศข้างนอกนะ
ได้สิ
ไป
พี่โอ
อืม
หนูรู้สึกว่า วันนี้นี่บรรยากาศดีเนาะ ลมพัดเย็นดี
ใช่ จิ๊บ ไว้จิ๊บสายตาหายดีเมื่อไหร่ พี่จะพาไปดูวิวที่สวยๆนะ
จริงนะ พี่โอนี่ดีกับหนูจริงๆเลย
ไป
พี่โย
ครับ
พี่โย
พี่ ทำไม เขามองหนูแปลกๆแบบนั้นล่ะพี่
จิ๊บ มองเห็นตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
พี่นี่มันเร็วจริงๆเลยนะ ตอนแรกที่น้ำขิงบอกฉันว่า
พี่โอ พี่พาฉันมาที่นี่ทำไม เดี๋ยวพี่ ฉันต้องดูแลสายตาภรรยาพี่อยู่นะ
เรื่องสายตาช่างมันก่อน พี่คิดถึงเรามากเลยอะ เอานี่มานี่ก่อน
เดี๋ยวกันพี่
จิ๊บจิ๊บ แกฉันมีอะไรจะบอก คือแฟนแกกับพยาบาลที่มาดูแลตาแกมัน
ทำไม เขาทำอะไรเหรอ
เขามีอะไรกันที่หน้าสวนหย่อนหมู่บ้านน่ะ แต่ฉันรู้ว่าแกคงไม่เชื่อฉันหรอก แต่ฉันมีหลักฐานนะแก เออ เอางี้ละกัน ฉันจะส่งไว้ที่แชทแก ถ้าตาแกกลับมามองเห็นเมื่อไหร่ แกไปดูเองนะ ฉันช่วยแกได้เท่านี้แหละ ไม่เป็นไรนะ ฉันไปก่อนนะแก
แล้วก็
คุณจิ๊บครับ
คะ
เดี๋ยวหมอจะเปิดผ้าปิดตาออก แล้วค่อยๆลืมตานะครับ
ค่ะ
อ่ะ ทีนี้ ค่อยๆลืมตาดูนะครับ อย่าใจร้อนนะ ค่อยๆมอง ลองมองซ้ายดู มองขวา ไหนลองมองหมอดูนะครับ ใจเย็นๆนะครับ ค่อยๆมอง ค่อยๆมอง เป็นไงบ้างครับ
ชัดเจนเลยค่ะคุณหมอ คุณหมอคะ เรื่องที่ ฉันรักษาดวงตาได้ดีขึ้น คุณหมอช่วย เก็บไว้เป็นความลับได้ไหมคะ
ทำไมเหรอครับ
ฉันมีเหตุผลส่วนตัวของฉันนะคะ คุณหมออย่าไปบอกพยาบาลหรือว่า อย่าบอกสามีของฉันนะคะ
จะเอาอย่างนั้นเหรอครับ
ค่ะ
งั้นก็ได้ครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะคุณหมอ งั้น ดิฉันขอตัวกลับก่อนนะคะ
ได้ครับ ค่อยๆนะครับคุณ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ที่ผ่านมา ฉันรักพี่มากเลยนะ ฉันเชื่อใจ และไว้ใจพี่ทุกอย่าง แต่เนี่ยเหรอ คือสิ่งที่พี่ทำกับฉันอะ
จิ๊บพี่ขอโทษ
พี่นี่มันโคตรเลวเลยนะ
จิ๊บ
คนนี้ เป็นทนายของฉันเอง ฉันจะฟ้องหย่าพี่ ว่าพี่มีชู้
จิ๊บพี่ขอโทษ
ส่วนเธอ ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะ ฉันส่งหลักฐานทุกอย่างไปให้กับทางโรงพยาบาลหมดแล้ว อนาคตเธอดับแน่ รีบเก็บข้าวของแล้วไสหัวออกไปจากบ้านฉันซะ ไปสิ
จิ๊บอย่าหย่ากับพี่เลยนะพี่ผิดไปแล้ว พี่ขอโทษ นะพี่ขอโทษ
ฉันรัก และยอมทุ่มเททุกอย่างให้กับพี่ เนี่ยเหรอ สิ่งที่พี่ตอบแทนฉันอะ ไปเจอกันที่ศาลก็แล้วกันนะ
จิ๊บ จิ๊บพี่ขอโทษ จิ๊บ จิ๊บ โอ้ย